กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม OUTERPLANE นั่นเองนะครับ วันนี้มีตัวละครมาใหม่นะครับ เป็น waifu ของทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับของท่านชายทุกคนเลยนะครับภรรยาคนใหม่ของเรานั่นเองนะครับ น้องดีแอนเน่นะครับ เข้าตู้แล้วนะครับผม ว้าว สวยงามมากนะครับ คือลือมาก ว้าว oh my god ไปกันเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับกับ10 roll แรกไปกันเลย มาเลยได้ปะ เกินไป เกินไปลูกชายมาหน่อย ต้องมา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  หลุดเลทอีกแล้วอะไรเนี่ยอลิสมาทำไมก่อน มันต้องมาเร็วไม่ใช่เหรอวะใช่ปะ แห้งว่ะ เอาไงดีทุกคนอยากแลกว่ะ แลกเลยได้ปะ ไม่มีตั๋วเพิ่มแล้วเหรอ อยากได้อ่ะอยากได้ ไปฮะผมแถมให้อีก10 โรกับเพชรแล้วกันนะครับ เปลี่ยนเพลงอย่างนี้ใช่หรือเปล่าวะทุกคนมาปะ โอ้แห้งเลยวะ โอ้โหไม่คุ้มเพชรเลย โอเค เพื่อไวฟูของเราครับแลกเลยแล้วกัน ไม่ต้องคิดมาก <laughs>
最高の花嫁候補ならここですよ。
แค่เสียงก็น่ารักแล้วว่าทุกคนจะอดใจไหวได้ไงแลกเลยเอ้ยแลกเลยดีครับ
私はダイアン・サーチライト。愛の美しさを伝道する波の使徒であり、結婚相手を探してるプレ花嫁です。
ลิ้นพันเลย อ๋อ ดวงตาหัวใจด้วยนะ
さあ、
คลั่งรักสุดๆเลยครับ
私と結婚しましょう。
เก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับแลกมาก่อนครับของต้องมีนะครับสำหรับตัวของ DNA นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับกาชาของเกม OUTERPLANE นั่นเองนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับที่สุ่มนะครับโชคดีด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายเจอกันนะ